สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเนาะจัดกันตอนกลางวันเลยครับผมเจ็ดร้อยกว่านี่มาอ่าใส่ไปครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบครับผม กับแม่หญิงคาเลเลเลโอพัตตาลาลานะครับเนาะ จะเป็นยังไงครับผมคลีโอพัตตากลางคืนมันไม่หลับนะผู้ชมมันตื่นนะดูดนะผู้ชมนะเอาไม่ได้ครับผมก็ต้องมาไล่กลางวันดูเอาครับผมว่าเป็นยังไงโอ้ย พื้นที่หน้าเขียวไม่มีเยอะกว่าดำมันยังอยากจะไปลงดำอีก โชะสวยครับผม ล่อตัวไปมา จะหมูหรือจะจ่าเดี๋ยวรู้กันนะผม โอ้โห สวยครับผม เบาๆไปก่อนเบาๆไปก่อนครับผมสวย เบาเบาไปก่อนสวยครับผมคูณสิบสามมาดิก็มาดิครับสวยมาดิแม่งหลับกลางวันครับผมสวย อย่าให้มันรู้ตัวครับผม เดี๋ยวนี้คลีโอพัตตาต้องหาโยกช่วงเวลาชมนะแต่ช่วงเวลาปลายเดือนแม่ง กลางคืนมาดีจัดท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นต้นเดือนก็ลองมาใส่กลางวันดูครับผมเผื่อมันจะปั้งจะลั่นเข้าให้บ้าง ไหลยาวครับผม คูณสี่สิบเอ็ดไปครับผมชอบไปหนึ่งทีครับผมเก้าร้อยสวย โบกเดียวกำไรมาครับผม โอ้ย scatter เนาะ ตัวแพงครับผม เอาอีกแล้ว scatter โอ้ยโดนครับผมพันสองดอกนี้กำไรครับผมสวย ต่อจากนี้ไปก็เป็นกำไรล้วนๆนะผู้ชมนะ โอ้โหมันมันไหลตัวไม่แพงเท่าไหร่ผู้ชมนะ โดนเหมือนเดิมครับผมหกร้อย คูณค่อนข้างจะสูงนะชมเนาะคูณห้าสิบสามนะค่อนข้างจะสูงเลย step เบาๆครับผมมา step เบาๆดูหน่อยดิว่าเจ็ดร้อยเรานะครับแล้วมันจะไปได้ถึงไหนผู้ชม โชว์ไปหนึ่งทีครับผมเจ็ดร้อยสวย มาสองรอบ ลองเอามันให้สุดเลยครับผู้ชมผมจะเอาให้สุดเลย เดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวผมไปต่อเลยผู้ชมยังไม่จบครับผมสามสี่ยังไม่สุดครับผม มาไปต่อครับผม ไปต่อ ในเมื่อกลางคืนมันเอาไม่ได้มันต้องล่อมันกลางวันนี่แหละผู้ชมนะทันมันหลับนะผู้ชมนะเดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวจะงานเข้าผู้ชมนะ โถ่เกือบครับผม สวยบวกสองบวกสามมาดิ เรียบร้อยรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายโอเคครับผมสวยงาม ไปดิ โอกาสรอบที่สองของเราผู้ชมนะรอบแรกเจ็ดร้อยห้าสิบรอบที่สองก็ ซื้อหลายอยู่นะผู้ชมนะหลักพันนะผู้ชมนะ เรียบร้อยครับผม ไหลไปดิ ไหลไปดิอุตส่าห์ทุนเจ็ดร้อยมาได้ถึงสามพันยังไม่อยากหยุดอีกคุณผู้ชมนะ เป็นครั้งแรกที่ว่าผมได้กำไรแล้วผมไม่จบนะคุณผู้ชมนะคือไปต่อ ดูดิดูมันไหลดิ ก็ดูดิครับสามสิบสามครับผมปีดอีกแล้วปีดอีกแล้วครับผม สองพันสองกำไรมาอีกครับผมสวย มาดิ scatter อยู่ทำไมล่ะเรียบร้อยแม่งฟรีในฟรี เรียบร้อยครับผม ของจริงเลย เอามาครับผมสวย อืมโดนครับผมสิบเจ็ดหมุน ตัวแพงด้วยลงไหมล่ะลงไหมล่ะเรียบร้อย ลงไหมล่ะโอ้โหวายล้วนๆครับผมมาดิ ไปอีกหนึ่งดอกครับผมสองพันหกวาย หกพันเลยคุณผู้ชม หกพันแปดเลยครับผมตอนนี้ เหลือเยอะครับผมยังไงก็สบายใจแล้วคุณผู้ชมนะกำไรโคตรเยอะเลย กำไรหกพันนะคุณผู้ชมนะ อันนี้ก็โดนเหมือนเดิมครับผม สี่ร้อย คูณแล้วก็คูณขึ้นสูงมากคุณผู้ชมคูณสี่สิบเก้านะ คูณห้าสิบสามครับผม โดนเหมือนเดิมเอาดิพันสอง ติดหมื่นไหมไม่แน่คุณผู้ชมนะอาจจะติดหมื่นได้นะ หลักร้อยติดหมื่นนี่มาอะ ทุนเจ็ดร้อยแตกหมื่นก็ถือว่าโอเคแล้วคุณผู้ชม เหลือเจ็ดรอบ ไหลไปครับผมสวยหกสิบเอ็ดเอาให้ถึงร้อยหน่อยดิ ตูมไปอีกสองพันสองเรียบร้อยครับผมแตกหนึ่งหมื่น มาดี โอ้ยไหลยาวครับผมถึงร้อยไหมถึงร้อยไหมถึงร้อยไหมเก้าสิบสามแล้วมาดิเก้าสิบเจ็ดอีกหนึ่งทีเรียบร้อยติดร้อยครับผมสวยร้อยห้า เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิโอ้โหแม่งไหลยาวจัดดูดิมาดิร้อยยี่สิบเก้า มาอีกทีครับผมร้อยสามสิบสาม โอ้โหเรียบร้อยครับผม หมื่นเก้าครับผมเอาดิ แตกสามหมื่นเอาดิ มาอีกหนึ่งทีครับผมสวยร้อยสามเจ็ดมาอีกหนึ่งทีครับผมร้อยสี่สิบเอ็ด เรียบร้อยโดนอีกครับผมหนึ่งหมื่น เป็นจังไดครับผม เป็นจังไดครับผมสวยงาม โดนเหมือนเดิมครับผมคูณติดร้อยสี่สิบเอ็ดนะผู้ชมนะ โอ้ย รางวัลรวมสี่หมื่นนะผู้ชมนะดูดิแม่งเป็นไปได้ยังไงครับผม ทุนเจ็ดร้อยกว่าผู้ชม มาหยุดอยู่ที่สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบแปดนะผู้ชมนะ โอ้โหอ่าโอเคครับผมก็เอาละผู้ชมหนีดีกว่าครับผม พอได้ทุนคืนจากเมื่อคืนผู้ชมเมื่อคืนโดนเยอะนะผู้ชมนะ อ่าโอเคครับผมก็สำหรับยูฟ่า พี เจ แปดแปดผู้ชมนะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ